ญาติบ่ได้
ครับผู้พันครับ มาแล้วก็ แพ็กเสลียดครับเบิ่งผู้พันเบิ่งผู้พัน
ตันกันบทจังว่าอยู่
มันเมาครับ เก็บมาแล้วก็แพ็กเสลียดครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ แพ็กเสลียดขายครับ ส่งโรงงานครับแพ็กเสลียดส่งโรงงานครับ ครับกับทีมงานครับ
สวัสดีครับผม
ทีมงานครับ ไปครับวันนี้ทีมงานช่วยกันครับเหมาครับเขาบ้าน เหมาเร็วกับเขาบ้านเร็วครับ แพ็กเสด็จ ส่งมางานครับ เสร็จแล้วก็สั่งกิโลครับ
เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่
กิโลครับ ตะกี้แพ็ค เดี๋ยวนี้ก็มาขึ้นกิโลขายครับสั่งกิโลครับ ครับกำลังสั่งครับ ใส่กิโลครับ
เจ้า